ก็เสียดายครับแต่ไม่เสียใจนะครับ ฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็บังคับ อะไรไม่ได้ในอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นสิทธิ์นะครับโดยชอบก็ ขอแสดงความยินดีกับ ลำพูนนะครับแล้วก็อุดรด้วยนะครับที่จะได้ไป ลำพูนขึ้นชั้นส่วนอุดรก็ขอให้สู้กับโซนใต้ให้ได้ขึ้นชั้นด้วยนะครับ
วันนี้ทำสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะค่ะพี่เก่งเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้อะไรนะครับก็บอกให้ทุกคนเต็มที่เด็กทุกคนก็อยากไปต่อทั้งนั้นนะครับเขาถึงยิงได้นะครับ ก็อย่างที่ แม่ก็ขอโทษแฟนบอลทุกคนด้วยนะครับ ผมก็อยากขึ้นชั้นนะครับแต่ว่า เส้นชัยที่มันคาดไว้ มันก็แตะไม่ถึงนิดนึง ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ครับฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่ถึงกับทำใจแต่ว่ามันเป็นไปแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้ครับ